วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมควบคุมมลพิษ รายงานภาพรวมปริมาณ PM สองจุดห้า ในประเทศ พบค่าเกินมาตรฐานได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร หนองคาย นครพนม ขอนแก่น และอุบลราชธานี โดยรายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศดังนี้ ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ ตรวจวัดได้ สามสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินค่ามาตรฐาน สี่ พื้นที่ ตรวจวัดได้ สามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและตะวันตก ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ตรวจวัดได้ สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้ สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคใต้ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้ สิบถึงสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้ สิบถึงสี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น สำหรับผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็น ถ้ามีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์